สบายดี
หมายถึงอยากตามหาผู้ใดน้อ
ตามหาอ้าย อ้ายของเอื้อยนี่แหละ อ้ายกกเอื้อย ผู้ที่อยู่ในรูปที่เอื้อยส่งให้น้องอะนะ ที่เอื้อยวงกลมไว้สีแดง
อืม
ๆ หั้นนะ อืม เพิ่นนี่แม่นได้จากไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยตั้งแต่เอื้อยยังน้อยพู้นน่ะ เอื้อยกับผู้แม่ที่เพิ่นอุ้มอยู่ในแขนหั้นแหละ <chuckles> ที่ในรูปที่น้องเห็นนั่นแหละ <chuckles> ก็ยังเป็นเบบีอยู่
อืม หมายถึงเป็นอ้ายอ้ายเจ้าแท้ ๆเนาะ
อืม อ้ายแท้ ๆ นี่แหละ อ้ายกก
อ่า ลองเล่ารายละเอียดให้ฟังแหน่ว่าเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใด
เพิ่นไปไทยนี่เอื้อย โดย โดย เพิ่นไปไทยนี่ รู้สึกว่าเอื้อยนี่กำลังประมาณ สิบ ปีนี่บ่ เพิ่นนี่ประมาณ สิบ ปลายปีนี่แหละ เอื้อยสิจื่อข่าวได้นะ เพิ่นไปนี่ไปกับหมู่เพิ่น สี่ห้า คนน่ะ ไป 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 ตอนนั้นเอื้อยได้ยินแวบ ๆ ก็คือแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นลมกันเนาะ เอื้อยก็ยังน้อยอยู่ เพิ่นลมกันว่า ท้าวตู่ ชื่อเล่นเพิ่นน่ะคือ ชื่อ ชื่อท้าวตู่ ชื่อแท้เพิ่นน่ะท้าว ท้าวไพวัน เพิ่นไปกับหมู่เพิ่น
อ๋อ
สี่ห้า คนเจ้า ไปพร้อมกัน บัดนี้ได้ข่าวว่าหมู่เพิ่นหั้นกลับมาจากไทยแล้ว ไปประมาณ สี่ห้า ปีนี่นะ ตอน ตอน ตั้ง ตั้งแต่สมัยแต่กี้เนาะ ตอนนี้เอื้อยก็ สี่สิบสอง ปีแล้ว ตั้งแต่กี้เอื้อยก็เป็นเบบีอยู่เนาะ อืม บัดนี้หมู่เพิ่นกลับมาหมดแล้วถาม "เอ้า ท้าวตู่เด ว่าซั้น อั่น ทาง ทาง อั่น ป้าลุงเพิ่นถามเนาะ อือ ว่าท้าวตู่เดคือบ่มานำ ว่าจักเด บ่รู้ว่าซั้น ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็แยกกันเลยว่าซั้น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้เอ้า
อืม
จุเจ้าไปเฮ็ดเวียกหยังว่าซั้น ลงเรือ เพิ่นว่าลงเรือไป ไปนำเรือ อั่น เรือคือจั่งเพิ่นไปเรือ เรือ เรือประมงบ่ เพิ่นเอิ้นกันอยู่ฝั่งไทยน่ะ เอื้อยก็บ่รู้ เออ นั่นแหละ ตั้งแต่สมัยแต่กี้ ว่าไปลงเรือแล้วบัดนี้จักเกิดอิหยังขึ้นก็บ่รู้ ถามข่าวคราวกับหมู่เพิ่นก็บ่รู้ว่าซั้น แล้วก็แยกกัน แล้วหมู่หั้นกลับมาหมดได๋ แต่อ้ายของเอื้อยนี่เพิ่นบ่กลับมานั่นน่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่พู้นเลย แล้วก็บ่เห็นเลาเลย บ่ได้ข่าวได้คราวเลย บ่กลับมาบ้านเลย
แต่ว่าหมู่ไปพร้อมกันนะ
เอื้อยน่ะเป็นคนเวียงจันทน์ โดย
แต่ว่าหมู่ อั่น ไปช่วงนั้นก็กลับมาเบิดเนาะ
หมู่ไปพร้อมกันกับเลา สี่ห้า คนกลับมาหมด ซุมื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านเราอยู่ลาวหมด
อ๋อ
ได้ลูกได้เต้าได้ครอบได้ครัวหมดแล้ว มีแต่อ้ายเรานี่บ่ต่าวคืนมานั่นนะ
ถามก็บ่รู้หน้ารู้หลังหยังหมู่เพิ่นบ่
เอื้อยก็เลยว่าอยากถามข่าวเพิ่น
แบบแยกกันอยู่เรือบ่
บ่รู้ แม่น ๆ แยกกันอยู่เรือนแหละ ปบกันมาเลย เอื้อยก็ยังคิด เออ เขาเกิดหยังขึ้นน้อ ตอนเอื้อยก็บ่รู้นะ พอเอื้อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เออ เกิดอิหยังขึ้นกับอ้ายเรา หรือว่าเลาไปลงเรือแล้วไปแล้ว แล้วก็ไปลอยคอบ่กลับบ่ มีเรื่องมีราวฆ่ากันถิ้มบ่ เอื้อยก็คิดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ เราคิดหั้นนะ
อืม
นั่นแหละ แต่หมู่ก็บ่ได้ข่าวเลยเดะ ถามก็บ่ได้เรื่องได้ราวหยังเลย เอื้อยก็เลยบ่รู้หั้นน่ะ
และชื่อเพิ่นจั่งใดเกาะชื่อเพิ่น
เกิดเรื่องหยังขึ้นบ่น้อซั้นน่ะ ชื่อเล่นเพิ่นน่ะท้าวตู่ ชื่อแท้น่ะท้าว ท้าวไพวัน ชื่อเพิ่นน่ะ
อ๋อ แล้วบ้าน บ้านเกิด
บ้านเกิด อั่น จุเอื้อยน่ะแม่นเกิดอยู่ใต้พู้นแหละ อยู่ปากเซ จำปาสักพู้นแหละ บัดนี้พ่อกับแม่เพิ่นอพยพมาเวียงจันทน์เนาะ รูปที่ ที่ ที่รูปขาวดำที่ถ่ายเป็นครอบครัวใหญ่ ที่เอื้อยส่งให้น้องเบิ่งนั่นแหละ
อ้อ
รูปนั้นเลยที่แบบถ่ายกับ family นั่นน่ะ ถ่ายกับครอบครัว แล้วส่วนหนึ่งป้าลุงเราน่ะมันเพิ่นไปอยู่เมกา
อืม
แล้วส่วนที่เรายังเหลืออยู่เวียงนี่ละแม่นก็คือพ่อลุงเราแล้วก็แม่เอื้อย หลังจากที่แม่เอื้อยผู้เสียไปผู้ที่เพิ่นอุ้มเอื้อยหั้นน่ะ เอื้อยก็เลยแบบว่า เออ ถ้ามีรูป Family นี่เลาอาจจะจำได้ เพราะว่าเลาก็ ตอนถ่ายรูปเลาก็ผู้ใหญ่แล้วเดะเนาะ ที่เอื้อยกลม ๆ สีแดงหั้นนะ
อ๋อ อา
ประมาณได้ สิบ ปีหรือ สิบเอ็ดสิบสอง หรือบ่ก็ สิบ ปี เลาน่าสิจื่อแม่เฒ่าเรา หรือว่าจื่อแม่เอื้อยจั่งซี้นะเนาะ ถึงบ่จื่อน้องก็อย่าซี้นะ
โดย
เพราะจุเอื้อยยังน้อยอยู่เดะ อืม
โดย
เลาน่าจะจื่อแม่เฒ่าเราที่นุ่งซิ่นที่ยืน ยืนข้าง ๆ เลาหั้นน่ะ เอื้อยว่าน่ะ ถ้าน้องโพสต์รูปตัวนี้ไป ถ้าหรือว่าเพิ่นยังมีชีวิต เพิ่นอาจจะเห็นรูปนี้ อาจจะจื่อรูปครอบครัวเพิ่นได้ซั้นน่ะ จื่อแม่เพิ่น จื่อป้า จื่อแม่เฒ่าเราได้ซั้นนะ เอื้อยว่าซั้นน่ะ เนาะ
บ่ แต่แต่แต่ก่อนน่ะ
นั่นแหละ เอื้อยก็เลยแบบว่าเอ
แต่ก่อนน่ะพากันอยู่ปากเซบ่
๊
ช่วงถ่ายรูปน่ะแม่นบ่
อาจจะ อ่า น่าจะแม่น เอื้อยก็ยังบ่ได้ถามป้าอยู่อเมริกา แต่นั่นคือรูป Family อันที่เคยถ่ายนำกัน ก่อนที่ป้าลุงเพิ่นสิย้ายไปอยู่อเมริกา
อ๋อ
อือ นั่นแหละ รูปนั้นรูปเดียวเลยที่เอื้อยมี
และอันและเพิ่นอัน
ต่อมาก็บ่ได้ถ่ายรูปกันเลย
และญาติพี่น้องเพิ่นมีชื่อว่าจั่งใดแหน่น้อ
อั่น เอาจั่งซี้ซะ พอดีแม่ แม่ แม่เอื้อยนี่ตาย จุเอื้อย เลาก็สิพอจื่อความได้อยู่เนาะ เพราะว่า ล เลาก็เริ่มใหญ่ขึ้นก่อนรูปตัวนั้นแล้วเดะ รูปตัวนี้ก็โดนแล้วเนาะ พอแม่เอื้อยเสียปึ๊บ
แม่น
แม่เอื้อยก็มามีครอบครัวใหม่ พ่อจุเอื้อยแท้ ๆ นี่แม่นปะกันกับพ่อกับแม่ เลาก็เลยกลับไปบ้านเลาอยู่ อยู่ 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 อยู่ปากกระดิ่ง เออ พ่อน่ะไปปากกระดิ่ง ไปเอาเมียไทบ้านหาดเกี้ยงบัดนี้ ก็เลยบ่ได้ติดต่อพ่อแท้ ๆ เลย บัดนี้พ่อ เอ่อแม่ก็เลยมามีผัวใหม่
อืม
มามีผัวตำรวจอยู่สนามม้าอยู่เวียงจันทน์เนาะ อั่น ค่ายสนามม้า อั่น ตำรวจอยู่เวียงจันทน์ อือ แม่มามีผัวตำรวจใหม่ แล้วบัดนี้แม่ก็เนาะ ชีวิตครอบครัวเอื้อยก็บ่รู้ ยังน้อย บัดนี้เพิ่นก็มีเรื่องมีเถียง ผิดเถียงกัน แล้วแม่เราหั้นตายบัดนี้น่ะ เออ แม่เราผูกคอตายแม่นั่นน่ะ อืม
อ๋อ
พอแม่ตายปึ๊บ ก็ย้ายมาอยู่กับพ่อลุง พ่อลุงนี่ชื่อเขียน เลาสิรู้อยู่ดอก อ้ายของแม่แท้ ๆ นี่ แม่ของข้อยนี่ แม่จุข้อยนี่เป็นน้องหล้าของตู้เขียน ถ้าบอกแล้ว ถ้าเลาได้เห็นวิดีโอตัวนี้เนาะ บอกว่ามาอยู่กับลุง ลุงเขียน อืม นั่นแหละ ส่วนลุงใหญ่นั่นชื่อลุงไพศาลที่อยู่อเมริกา
โดย
แล้วก็ป้านวลนี่ป้าสะใภ้ แล้วก็ป้าแดงเรานี่ก็เป็นน้องของลุงไพศาลที่อยู่อเมริกา เลาก็สิจื่ออยู่ดอก คันเราเล่าย้อนหลังหน่อยหนึ่ง
แม่นๆ
ถ้าเลายังมีชีวิตเลาเห็นวิดีโอตัวนี้น่ะ
ๆ
อืม ถ้าเลาจะจื่อคือลุงไพศาลนี่ลุงกบที่อยู่อเมริกา แล้วก็มีป้าแดงที่อยู่อเมริกา เลาก็สินึกออก บัดนี้รูปนั้นก็มีป้าแดงอยู่เดะ เลาต้องจื่อป้าเลา รูปครอบครัว Family ที่ถ่ายนั่นน่ะ ถ้าเลายังมีชีวิต อือ แล้วก็ต่อมาลุงเขียนที่จุเราย้ายมาอยู่นำเพิ่นหั้นน่ะ พอย้ายมาอยู่นำเพิ่นปึ๊บ อ้ายก็เริ่มใหญ่แล้ว เพิ่นก็เริ่มชวนหมู่ไปข้ามไปฝั่งไทย ตั้งแต่บ่มีบัตรมีเบอร์พู้นแหละ คราวที่เอื้อยจื่อได้นี่น่ะ อืม
ประมาณจักปีเนาะคิดว่ารู้บ่
ตอนนั้นแม่ตายนี่ โอ้ ตอนนั้นแม่ตายนะ แม่ตายเอื้อย เจ็ด ปี ย้ายมาอยู่กับป้ากับลุง เอื้อยก็สิได้ประมาณ เก้า ปี สิบ ปีนี่แหละ อ้ายเพิ่นข้ามไปฝั่งไทย เอื้อยก็จื่อบ่ได้เก่ง ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยก็คาเล่นแหน่เนาะ เราก็บ่ได้ อั่น สนใจเรื่องผู้ใหญ่ปานใด อ้ายของเอื้อยนี่ก็สิประมาณ สิบ ปลายปีนะ สิบหกสิบเจ็ด ปีนี่ไป เอื้อยว่านะ เพราะว่าเพิ่นกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อได้เดะ
อือฮึ
จื่อความได้น่ะก็ใหญ่แล้วได
อา อา
อืม ใหญ่แล้วได
แล้วหมายถึงขาดการติดต่อเนี่ยก็น่าจะ
นั่นแหละ
สามสิบ ฮอดบ่ สามสิบสี่สิบ
สามสิบ กว่าปีได้เอื้อยว่าเออสามสิบกว่าปีหรือสี่สิบ
สามสิบกว่าปีได้เนาะ
เออ
อ๋อ
ขึ้นไปนั่นเลย สามสิบ กว่าปี สี่สิบ สี่สิบ กว่า ๆ ถ้าเลายังมีชีวิตก็จะประมาณ หกสิบ หกสิบ กว่าเอื้อยว่า นะ แล้วบัดนี้เอื้อยก็ติดตามเบิ่ง อั่น ทาง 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 ทางช่องของน้อง เอื้อยก็เลยไปกวดเบิ่งแต่ละวิดีโอก็ โอ้ หลายคนเพิ่นก็ เห็นบ่มีผู้ลุงผู้หนึ่งล่าสุดที่
แม่น
สี่สิบสอง ปีบ่ เลาจากบ้านไปหั้นน่ะ อืม เอื้อยก็เบิ่งอยู่เดะ
<chuckles> แม่น ๆ
เนาะ นั่นแหละ จุเอื้อยก็ยังคิดว่า บ้า ถ้าเลายังมีชีวิต เลาก็น่าจะต่าวคืนมาบ้านเรา แต่ว่าบ้านซุมื้อที่อยู่นี่อยู่เวียงจันทน์ บ้านโนนสวรรค์ คือพี่น้องป้องปายเรานี่บ่อยู่แล้ว
อ๋อ
แยกกันไปแล้ว หลายคนไปอยู่ต่างประเทศเบิดแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเลา ถ้าเลายังมีชีวิตเลาเห็นวิดีโอนี้ เลาก็ยังสิได้ติดต่อมาหาเอื้อย แล้วเอื้อยจั่งสิเล่าให้เลาฟัง บัดนั้นน่ะ อืมเรื่องพี่เรื่องน้องเรา
แม่นๆ
แต่ว่าบ้านอยู่นั่นบ้านโนนสวรรค์ที่ยังเหลืออยู่ ถ้าเลาสิไปนำหา เอากลับคืนไปอีกซะ ติดกับบ้าน ติดกับบ้านหนองเนียง เมืองไชเศรษฐา ติดกับบ้านฮ่องสุภาพ เมืองไชเศรษฐา ติดกับ เอ่อ อามรซำเข้ คุกซำเข้ เลาสินึกออกแหน่ ย้อนความหลังเลาหน่อยหนึ่ง ถ้าเลาเห็นวิดีโอนี้น่ะ ติดกับบ้านอ้อมแอ้มนี่เลาจะนึกออก ถ้าว่าบ้านโนนสวรรค์เลาก็บ่จื่อ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนบ้านใหม่ขึ้นมาบ้านโนนสวรรค์ที่เลาจากไปนี่น่ะ ถ้าว่าบ้านอมรเลาก็น่าจะรู้นะ อือ ถ้าบอกว่าบ้านอมร บ้านโนนสวรรค์ เมืองไชเศรษฐา เลาน่าจะรู้
อาแล้วก็ชื่อแม่ของเพิ่นน่ะ
นั่นน่ะถ้าเลาเห็นวิดีโอนี้
ลอง ลอง ลองเล่าชื่อแม่ของเจ้า ชื่อแม่ ชื่อพ่อ
แม่โดยแม่ผู้เสียชีวิตน่ะเพิ่นชื่อนางบัวศรี นางบัวศรีที่เพิ่นผูกคอตายอยู่บ้านสวน เลาก็สิจื่ออยู่ดอกแม่ แต่เลาก็เห็นรูปเลาก็ต้องจื่อแม่
อ๋อ
ผู้แม่ที่อุ้มข้อยผู้ผมยาวยาว แล้วมีอ้ายเพิ่น แล้วก็มีอ้ายอีกผู้หนึ่ง แล้วข้อยก็อยู่เบื้องซ้าย อยู่รูปเบื้องซ้ายเลยจุข้อยน่ะ อืม
อ๋อ โดยๆ
แล้วก็สิมีแม่เฒ่าเรายืนข้างข้างหั้น ถ้าเลาบ่จื่อน้องบ่เป็นหยัง เลาน่าจะจื่อแม่เลา เห็นรูปหั้นน่ะ แล้วก็จื่อแม่เฒ่าเลา
โดย
จื่อป้าจื่อหยังเรา
โดย
พี่น้องของเพิ่นที่ไปอยู่อเมริกานั่นน่ะ พวกข้อยนี่รุ่นเดียวกันเลาคือสิบ่จื่อดอก น้องก็ผู้น้อยเนาะยังอุ้มกันอยู่ สามคนจุข้อยก็เลียนกันติ้ว ลูกพี่ลูกน้องหั้นน่ะอุ้มกันอยู่ <chuckles>
อา <chuckles>
ก็ไปอยู่อเมริกาพวกนั้นก็ดาย โดย นั่นแหละ เอื้อยก็เลยว่าอยากท้าวหาเพิ่น ถ้าแบบว่าปาฏิหาริย์มีจริง หรือว่าเลายังบ่ตายเนาะ เห็นวิดีโอนี้ หรือว่าพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย ถ้ามีพ่อเป็นคนลาว หรือว่า อั่น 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 เพิ่นที่มีผัวหรือว่ามีสามีเป็นคนลาวที่แบบว่าข้ามมาฝั่งไทย มาสร้างครอบครัวบ่ติดต่อทางบ้าน ก็ลองถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นมีบ่พี่น้องเนี่ย
โดย
คันเห็นวิดีโอนี้น่ะ โดย เจ้ายังมีพี่มีน้องอยู่บ่
แม่น
มี อั่น มีป้ามีลุงเจ้าบ่ที่ชื่อลุงไพศาลที่เพิ่นไปอยู่อเมริกา น้องเจ้าได้มา อั่น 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 ออก อั่น รายการของ อั่น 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 บ่าวพรนี่น่ะ ตามหาเจ้านี่เนาะ ให้เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ เป็นไปได้ให้ติดต่อกลับคืนมา
แม่น
ติดต่อมาหาบ่าวพรนี่ก็ได้ ติดต่อหาข้อยก็ได้เนาะ
แม่นแล้ว
ถ้าว่ามีพ่อที่เป็นคนลาวข้ามมาตั้งแต่โดน ตั้งแต่ สามสิบ ปลาย สี่สิบ ปีแล้ว เป็นคนลาวบ่ติดต่อหาญาติพี่น้องทางฝั่งลาวก็ลองถามเพิ่นเบิ่งว่าเจ้าอยู่ฝั่งลาวเจ้าชื่อตู่บ่ ชื่อเล่นเจ้า ชื่อแท้เจ้าชื่อท้าวไพวันบ่ มีลุงเจ้าชื่อลุงไพศาลบ่ ที่เพิ่นย้ายอพยพกัน ป้าลุงเจ้าไปอยู่อเมริกาแหน่ แล้วส่วนหนึ่งยังอยู่ลาว ถ้าเจ้าอยากรู้รายละเอียดให้มาเบิ่งวิดีโอนี้ แล้วก็ให้เพิ่นติดต่อเจ้ามา แล้วก็ลองสอบถามอีกเนาะ สิเป็นจั่งซั้นจั่งสิไคแหน่ข้อยว่า
แม่นแม่น แม่น
อือ
ถ้าว่า ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตก็น่าจะ น่าจะเห็นนะ <chuckles> แต่ว่าทางนั้น
เนี่ยเอื้อยย้านเป็น
ทาง ทางทางบ้านบ่ได้เบิ่งหมอดูหมอเดาบ่ ตามความเชื่อของชาวลาว
บ่ บ่ บ่เลย บ่ บ่ บ่เคยบ่เคยไปดูหมอ
อ๋อ
มีแต่คิดว่าเป็นหยังข้อยเป็น จั่งบ่ไปดู หนึ่ง เพิ่นไป เพิ่นไปลงเรืออุโมงค์ เอ่อ ลงเรือประมงเนาะ อือ สอง หมู่กลับมาหมด เหลือแต่เลาบ่กลับนี่น่ะ คิดว่ามีเรื่องอยู่พู้นบ่ ฆ่ากันถิ้มบ่นะ เราคิดจั่งซั้นซื่อ ๆ นั่นนะ
อ๋อโดย
หรือบ่ว่าอ้ายไปลอยคอบ่ จั่งซี้น่ะ อือ หรือว่ามีเรื่องกันแล้วแตกกันไปเลยบ่ แล้วก็น่าจะตายบ่ เพราะว่าบ้านเลาก็รู้นะ เลาก็ต่าวคืนได้ บ้านอามอน บ้านซำเข้ บ้านฮ่องลั่ว เพิ่นเอิ้นซี้แต่กี้เนาะ สมัยแต่กี้ จากบ้านฮ่องลั่วก็เป็นบ้านฮ่องสุภาพจั่งซี้หั้นน่ะ เพิ่นเปลี่ยนเลาน่าจะจื่อนั่นนะ ถ้าว่าจื่อบ้านนั้นน่าจะต่าวกลับคืนได้ ถามได้ คนข้างบ้านก็เหลืออยู่แม่ป้าแหล่ ตู้แหล่ แม่ของหมู่เลาหั้นแหละ หมู่อัน อันก็แม่นอ้ายแหล่ อ้ายเปด อ้ายกิ เลารู้อยู่ดอกนี่เพิ่นฟังชื่อนี่น่ะ อือ
อ๋อโดยๆ
ยังเหลือแม่ตู้นั่น คันเลาไปกลับ คันเลาต่าวคืนกลับบ้านเราก็สิไปถามแม่ตู้แหล่ก็สิรู้ว่าครอบครัวอยู่ข้อยย้ายไปอยู่ไสกันแล้ว
โดยๆ
สิรู้เบิดเลย
แม่นแหละ
โดย
แม่น
อันนี้เลาบ่ต่าวคืนบ้านเลยนั่นนะ เอื้อยล่ะย้านว่าเลาคือพ่อลุงที่ไป สี่สิบสอง ปีที่น้องอัน อัน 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 อันลงยูทูบอันนี้น่ะ
อืม เพราะว่าบางทีอาจจะยังมีชีวิตอยู่ อาจจะไปได้สามีอ่า
โดย
ได้ภรรยาอยู่ฝั่งไทย หรือว่าไปสร้างครอบครัวก็เป็นไปได้หั้นนะ
โดย
อา
โดย
ก็ลองประกาศลองเบิ่ง
นั่นแหละ อันนี้เอื้อยก็คิด หรือบ่เลาก็แบบว่า คือแนวแต่กี้เพิ่นลักข้ามไปเนาะ เอาง่าย ๆ ข้ามเรือข้ามหยังก็ว่ากันไป โอ๊ย ลูกสาวเอื้อย <chuckles> ลูกสาวเอื้อย <chuckles> ตอนนี้เอื้อยก็อยู่เยอรมัน ก็เลยแบบว่า หือ เหลือรูปเดียวนี่น่าจะ จะตามหาได้ เอื้อยก็ลองเบิ่ง อย่างน้อยเรายังมีความหวังเนาะ
โดย
ขอให้เพิ่นเห็นเนาะ บ่าวพรเนาะ เอื้อยก็ดาย
แม่นแล้ว แม่น ๆ อ้าว จั่งใดก็ข้อยสิช่วยประกาศตามหาให้เด้อ
แต่น้องก็ขึ้น โดย โดย แล้วน้องก็ขึ้นรูปให้ อั่น แหน่เด้อเจ้า
โอเค เดี๋ยวสิ ข้อยสิเอารูปขึ้นเนาะช่วงสมัยแต่ก่อน
โดย โดย
ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งคลิป
โดย
เพิ่นก็น่าจะจำได้หั้นแหละที่เจ้าเล่ามาเนาะ
เจ้า
ถ้าเพิ่นลิ้นอินเทอร์เน็ต
อืมๆ
ลิ้นลิ้น
บอกลุงบอกป้า บอกประวัติหน่อยหนึ่ง เลาก็น่าจะจำได้
อาแม่น
ถ้าเลายังมีชีวิต
ๆ
แล้วก็เอาแบบที่เราลมกันเลยว่า ถ้าแบบว่าพี่น้องทางฝั่งไทยมีผัวเป็นคนลาวที่ข้ามไปตั้งแต่รุ่น สามสิบ ปลาย สี่สิบ ปลาย แล้วบ่ติดต่อหาญาติหั้นนะ ถ้าว่าเป็นเลาขอให้เลาติดต่อกลับหาเจ้า
แม่นๆ
เนาะ เอาจั่งซี้หรือว่าผู้ใด
โอเค
บางทีผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่เล่น social ก็มีนะ อาจจะเป็นรุ่นลูกเพิ่น
แม่น ๆ
อาจจะ เออ มีพ่อ โดย แบบว่าเจ้ามีพ่อเป็นคนลาวบ่ติดต่อหาญาติเลย อาจจะเป็นเลาก็ได้ ลองถามพ่อเจ้าดูว่าเจ้าน่ะยัง อั่น จื่อ มี มีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งลาวบ่ มีลุงชื่อไพศาลบ่ แล้วก็เจ้าชื่อตู่บ่ ชื่อท้าวไพวันบ่ ซี้น่ะ อือ ไทบ้านอามอนบ่ จั่งซี้น่ะ ซี้น่ะ ให้ถามพ่อ นั่นแหละ ล บัดนั้นจั่งให้เลาติดต่อหาเจ้า แล้วก็ลมกัน บัดนั้นก็ติดต่อหาข้อย ติดต่อหาเอื้อย
โอเค โอเค
แล้วก็ลมกันเลยเนาะ เอื้อยฝากแหน่เด้อ
อา
เอื้อยฝากแหน่
โอเคเดี๋ยวจั่งใด ๆ บ่าวพรก็สิช่วยประกาศตามหาให้เด้อ
โดย ๆ จั่งใดก็ติดต่อกันเด้อน้อง
อา โอเคๆ
โดย
ถ้าเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิ
ทางแม่เป็นจั่งใดแหน่ เพิ่นบ่สำบาย เพิ่นโอเคแล้วบ่
ผู้ใดน้อ
เอื้อยก็เบิ่งคลิปน้องอยู่ แม่ของน้องเพิ่นบ่สบาย เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่
อ๋อ ก็ปกติไข้ขึ้นแหน่นะ โดย
อืม โอเคผู้เฒ่าเนาะ
เออ
ก็ว่าจั่งซั้นแหละ สุขภาพ
แม่น ๆ ๆ เอาล่ะ จั่งใดก็บ่าวพรสิช่วยประกาศตามหาให้เด้อ
อืม โดย ขอบใจหลาย ๆ บ่าวพร ขอบใจ ขอบอกขอบใจหลาย
โอเค
ๆ ขอบใจ สบายดี <chuckles>
โอเคสบายดี